สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Pornsawan Channel นะคะ ก็ได้มารังสรรค์เมนูอาหารรสเด็ดนะคะของที่บ้าน ก็คือ เมนูส้มตำปลาร้านะคะ โดยสูตรของแม่เล็กของโบเองนะคะ ก็จะแซ่บจะนัวขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยจ้า
รอดูตอนจบนะจ๊ะ น้ำตาลนิดนึงช้อนหนึ่งนะคะน้ำตาลช้อนหนึ่งอันนี้คือทุกอย่างไม่ต้องเอาเสียง ยังไม่เห็นความนัวของปลาร้าเรา นะอันนี้นิดนึงอีกนิดนึงดิ ทีนี้ใส่นิดเดียว ไม่ใช่ใส่เยอะแล้ว โอ้
อืม ก่อนมันได้หรือเปล่า
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Pornsawan Channel ด้วยนะคะ อ้อกดกระดิ่งด้วยนะคะ